อาคารเนี้ยใช้เปิดไฟตอนกลางวันน้อยมาก
ประเทศไทยเนาะแสงแดดเราเยอะเราก็พยายามใช้แสงธรรมชาติให้ได้มากที่สุด โดยการที่เราแบบเออเปิดช่องหน้าต่างทางทิศเหนือ เพราะมันเป็น indirect light เครื่องเติมอากาศบริสุทธิ์มาถามว่ามันดียังไง ข้างนอกมีฝุ่นใช่ไหมเรากรองฝุ่น ข้างนอกอากาศชื้นใช่ไหมเราเอาความชื้นออก แล้วก็ทำให้มันเย็นแล้วก็จ่ายเข้าไปในอาคาร
และสำคัญที่สุดกับบ้านทุกคนไปเช็คดูเลยนะ ไอช่องชาร์ปเนี่ยมันเป็นช่องที่ทะลุไปจนถึงใต้พื้น เขามักจะปิดทุกอย่างยกเว้นปิดพื้นช่องชาร์ปแบบนี้มาดู
พื้น
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะไม่ได้พามาพูดคุยกับคนทำธุรกิจนะ แต่คลิปนี้จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่เลย เพราะมันเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องมาใช้ชีวิตทำงานเรียนหรือกระทั่งนอนสิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าอาคาร หลายคนเวลาเราไปใช้อาคารเราจะสนใจแค่ว่าอาคารมันมีฟังก์ชันตอบโจทย์เราหรือเปล่า ขนาดห้องมันพอไหมแสงธรรมชาติส่องถึงหรือเปล่า วัสดุเป็นยังไงเฟอร์นิเจอร์เป็นยังไง แต่จริง ๆ มันมีบางอย่างที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนใช้งานอาคาร แต่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญ นั่นคือเรื่องของอากาศ คือเรื่องของเทคโนโลยีอาคาร วันนี้ผมจะพามาคุยกับบริษัทที่เขาถือว่าเขาทำอาคารที่เรียกว่าอัจฉริยะ แล้วก็เป็นคนที่ออกแบบอาคารระดับประเทศและได้รางวัลระดับโลกด้วย เราจะชวนเขาไปพูดคุยกันว่าอาคารอัจฉริยะคืออะไร และเทคโนโลยีอะไรที่คนตัวเล็กๆ แบบเราสามารถไปใช้ได้ที่บ้าน ผมบอกได้เลยว่าเฮ้ยบางเทคนิคอะมันมีมาที่บ้านเราตั้งนานละแต่เราไม่เคยรู้ แค่คุณเข้าใจเทคนิคนี้ คุณอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายต่อเดือนหลักเป็นร้อยหรือเป็นพันบาทได้เลย คุณจินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เริ่มต้นเลยดีกว่าว่าร้านกาแฟนี้ก็ดูเหมือนร้านกาแฟทั่วไป แต่ถ้ามันอยู่ในบริษัท อี อี ซี แล้วเนี่ยเฮ้ยลืมไป ก่อนอื่น อี อี ซี คือบริษัทอะไรครับ
อี อี ซี คือบริษัท Design Engineering นะคะ เราก็มี service ในเรื่องของงานระบบสุขาภิบาล ระบบปรับอากาศ ระบบไฟฟ้า แล้วก็โครงสร้างงานระบบทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะสำหรับอาคาร
อ๋อทีนี้พอวันนี้ผมมาหาคุณจินในออฟฟิศ อี อี ซี แล้วเรามาที่ร้านกาแฟผมเชื่อว่าร้านกาแฟของ อี อี ซี มันก็คงไม่ใช่ร้านกาแฟปกติทั่วไปละมันมีความพิเศษอะไรที่คนดูในคลิป หรือว่าเพื่อนๆผมในคลิปสามารถเรียนรู้ได้บ้าง
ง่ายๆเลย เราสร้างพื้นที่น่าสบายเป็น Smile Outdoor Space
พื้นที่น่าสบาย
พื้นที่น่า สบาย
Smile Outdoor Space
คือมันเป็นพื้นที่ที่เราออกแบบให้มันมีร่มเงา พยายามให้มีร่มเงาสักหลายๆชั่วโมงต่อวัน
อืม
คนจะได้นั่งได้ ถ้าเกิดไม่โดนแดดมันก็ไม่ร้อนมาก
แสดงว่าตั้งแต่เริ่มของการวางผังอาคารเราต้องใส่ใจเรื่องตรงนี้เลย
อืม ใช่ อันนี้ต้องเป็นตั้งแต่การวางผังจริงๆ เพราะว่า passive design เนี่ยมาก่อน การจะใส่ active เข้าไปยังไงมันก็ไม่สามารถแก้โครงสร้างพื้นฐานของโลกนี้ได้อะ
คุณจินบอกเป็นความรู้ได้ไหมครับ สมมุติคนที่กำลังจะเลือกซื้อบ้านหรือ สร้างอาคารทิศทางแดดทิศทางลมเนี่ยมันควรจะวางยังไงอะไรที่ต้องระวัง
ประเทศไทยเนี่ยคือแดดอ้อมใต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านใต้ร้อนสุด ตะวันตกตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็ร้อนอย่าเอาอะไรที่เราจะใช้ชีวิตมากๆ
ก็ร้อน
ไปไว้ตรงนั้น อย่างอาคารเนี้ยเราก็ทำ semi outdoor space หรือ สบาย space เนี่ยที่บริเวณทิศเหนือ เพราะทิศเหนือแทบจะไม่โดนแดดเลย คือทิศเหนือเนี่ยปกติแดดมันจะเข้าสูงสุดเนี่ยประมาณนี้แหละ
จริงๆตอนนี้สามโมงสามโมงเดินข้างนอกนี่ร้อนมาก
ใช
แต่อ่ย่างเนี้ยเรานั่งกันแบบนี้ได้เลย
ใช่ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ปรับอากาศเนาะไอ้ slab ข้างบนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีความเย็น พัดลมนี้ก็พิเศษนิดนึง เป็น high flow low velocity ข้อดีของมันคือใบพัดมันเป็น airfoil เหมือนปีกเครื่องบิน มันจะดันอากาศที่อยู่บนผิวข้างบนของมันเนี่ยลงมาข้างล่าง
เอามันจะมีลมเอื่อยๆเบาๆแต่มันไม่ปะทะตรงๆเหมือนพัดลมตัวเล็กๆ
ใช่ ใช่ มันจะค่อนข้างจะเหมือนลมธรรมชาติ แล้วก็จริงๆเราก็จะแนะนำให้คนถ้าเกิดจะทำสบาย space แบบนี้ก็ก็ใช้พัดลมชนิดนี้ก็ค่อนข้างจะดี
ไอ้ไอ้การที่เรา setback พื้นที่อาคารภายในเข้าไปแบบนี้มันเหมือนตรงนี้เรียกเป็นพื้นที่ชานบ้านถูกไหมครับ
ใช่ แล้วอย่างนี้ก็ดีด้วยนะ กระจกไม่ต้องแพง กระจกไม่ต้องตัดแสงไม่ต้องกันความร้อนเพราะว่าแดดมันส่งไม่ถึงใช่
อ๋อเป็นแค่โฟสการ์ดปกติ
ก็ลดค่าก่อสร้างไปอีก ก็ได้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใช้งานแบบเป็น zero energy เพราะว่าพัดลมตัวนี้กินไฟน้อยมาก
สิ่งที่ผมเห็นของร้านนี้พื้นที่ตรงนี้คือมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น green area ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เห็นมันเป็นอะไรมันเป็นต้นไม้เหมือนต้นคล้ายๆอะไรตำลึง
ใช่ตัว <laughs> ตัวนั้นเป็น prototype ของเรา คือเนื่องจากปกติท่อน้ำเย็นน่ะ ผิวมันเย็นน่ะ มันจะเกิด condensation ก็คือเหงื่อที่มันเกาะผิวท่อ
แล้วมันจะเป็นน้ำไหลออกมา
มันเป็นน้ำเราจะเอาน้ำไปทำอะไร รดน้ำต้นไม้
อ๋อปกติอย่างนี้บ้านเราทุกคนเวลาเราติดแอร์มันจะมีท่อที่มันจะเป็นเอายางดำๆไปรัดแต่ว่า
อ่าใช่ท่อ drain
ช่างบางคนเขาก็จะเอาพลาสติกไปครอบแล้วก็เดินไม่ค่อยสวยอยู่ตามผนังแต่ว่าที่อี
อืม
อี ซี เราเรามองจากข้อจำกัดของมันว่าน้ำมันออกแล้วมัน
ก็รดน้ำต้นไม้ซะเลย เพราะว่าต้นไม้ต้องการน้ำ
อ๋อนี่ก็คือท่อเนาะท่อแอร์
ใช่ แล้วเนี่ยต้นไม้ตัวเนี้ยก็อยู่มาแบบ สองสาม ปีแล้วนะ มันก็มันก็อยู่แล้วก็เลื้อยของมันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆค่ะ
สิ่งที่ผมสังเกตเห็นในตึกนี้เป็นตึกวิศวกรรมสักทีทำไมเดินท่อลอยอะครับ
ก็หาง่ายดีว่าท่ออยู่ตรงไหน แล้วตึกเนี้ยมันเป็นตึกที่แบบเราทดลองทำ innovation นู่นนี่นั่นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันย้าย มันเสริม มันเติม มันเอาเซ็นเซอร์มาแปะ
ถ้าเราโมแต่นั่งกรีดผนังต้องมาซ่อมผนังอีก
หาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหนด้วย ก็เดินไปทั้งอย่างเงี้ยแหละ ก็เดินให้มันสวยหน่อย สวยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เออเออก็ดูมีดีไซน์แปลกดี
ใช่ ไม่อย่างแบบแอร์ แอร์ของห้องประชุมแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน หนึ่ง เราอยากจะโชว์ให้น้องๆในออฟฟิศของเรา หรือเวลามีนักเรียนนักศึกษามาดูอ่ะ เราก็จะได้บอกว่าเออแอร์ประเภทต่างๆมันหน้าตาแบบไหน กับอีกอันหนึ่งก็คือวันดีคืนดีเราก็จะมี innovation ขอให้ตัวโรงงานทำนู่นนี่นั่นมาให้เรา แล้วก็ลองมาติดตั้งใช้จริงกันที่ออฟฟิศเรา เราจะได้แบบเออดูว่ามันเป็นยังไง เสียงมันดังไหม แอร์มัน flow ดีไหม
แสดงว่าก่อนที่เราจะไปออกแบบอะไรให้กับลูกค้าเราเองต้องเป็นคนใช้งานเองก่อนว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
อืม ใช่ จริง ๆ แล้วของมันไม่สำเร็จตั้งแต่ทีแรกหรอก มันจะต้องมีความผิดพลาดหรือมีอะไรที่ต้องปรับปรุงพัฒนา บางที revision ที่เอาไปใช้ให้ลูกค้าอาจจะเป็น revision สิบ ก็ได้ อย่างไอตัวนี้ก็ revision ห้า หก แล้วละมั้ง
มันมันคืออะไรพาไปดูหน่อยครับ
ตัวนี้ก็เป็นแอร์ที่เราเรียกว่า all in one แล้วก็มีใช้ที่โครงการ The Forestier นะคะ เป็นวิลล่าของ Mulberry Grove คือวิลล่าของ Mulberry Grove จะเป็น Luxury Villa ที่ต้องการความสบายค่อนข้างสูง เราเรียก all in one เป็นเพราะว่าแอร์บ้านปกติเนี่ยมันจะเป็น recirculation air คือไม่มีการเติมอากาศบริสุทธิ์
หมายถึงว่าแอร์ทั่วไปอ่ะหน้าที่ของมันคือแค่ทำความเย็น
ใช่
แล้วก็จบแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ห้องห้องหนึ่งต้องการคือการเอาอากาศที่มันไม่ดีออกไปแล้วมีการเติมอากาศใหม่เข้ามา
อืม
ซึ่งหน้าที่แอร์ไม่ได้ทำสิ่งนั้น
ใช่ แล้วก็เลยมีการ integrate เอาตัว Fresh Air ใส่เข้าไปในเครื่องนี้ด้วย
เครื่องนี้มีการฝังระบบเติมอากาศจากภายนอกเข้าไป
ใช่ คืออากาศจากภายนอกเนื่องจากประเทศไทยมันร้อนชื้นเนาะ อยู่ดีเอามาใส่ลงไปในห้องเฉยๆเนี่ยไม่ได้ มันจะทำให้ห้องมันชื้น และเกิดสภาวะไม่สบาย เราก็เลยต้องเอาไอ้ตัว Fresh Air เนี่ยใส่เข้ามาใน All in one อืม
แสดงว่าเครื่องนี้ทำหน้าที่อย่างแรกให้ความเย็นก็คือเป็นตัวแอร์อย่างที่สองคือเติมอากาศจากข้างนอกเข้ามาโดยผ่านการกรอง
ใช่ และรีดความชื้น แล้วเสร็จแล้วพอมันมาอยู่ใน All in one เนี่ย ก็คือมันก็ทำความเย็นด้วย ก็คือมันรวมกับ recirculation air แล้วก็จ่ายเข้ามา เพราะฉะนั้นอากาศที่จ่ายเข้ามาก็จะมีทั้งออกซิเจน สะอาดไม่มีฝุ่น แล้วก็แห้ง
อ่าโอเค อาคารนี้มีเทคโนโลยีหรืออะไรที่ เราสามารถศึกษาและเรียนรู้ได้บ้าง
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Radiant Wall System <laughs> แล้วก็จริงๆเราก็แค่เอาตัว
Radiance Wall มันคือเหมือน Green Wall Vertical Garden อะไรพวกนี้
ใช่ แต่ว่าเราก็เหมือนกัน เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้เป็นตัวแรก พอมันทำสำเร็จต้นไม้อยู่ได้ เราก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้นโดยการที่เราจะเอาท่อน้ำเย็นจากตึกเนี่ยมาผ่านท่อ แล้วก็ไม่ต้องหุ้มฉนวน condensation ก็คือน้ำเกาะตามผิวท่อก็จะหยดใส่ต้นไม้ แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย เราไม่เคยต้องรดน้ำต้นไม้
อ๋อนี่คือรางวัลที่เราได้รับจากการที่เราพยายามทำอาคารให้กลายเป็นอาคารเขียว
ใช่
โอ
ใช่ ก็มีอาคารเขียวไทยมาก่อนเลย
้
แล้ว เอ็ม อี เอ Energy Award แล้วก็ล่าสุดเราได้จากรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ก็ด้วยว่าเรามีการทดลองนวัตกรรมต่างๆในตึกเรา แล้วก็ไปขอรางวัลเขามาเขาก็ให้
นี่เราอยู่ในโซนอะไรโรงอาหารสุดห้องอาหาร
ใช่ ตัวนี้เป็นแบบตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งกินข้าวกัน มันก็จะแบบเป็นเหมือนสันทนาการ หรือว่าตอนเย็นหลังเลิกงานเขาก็แบบมานั่งสังสรรค์ปาร์ตี้กัน
เอ้ยแต่แต่ที่ผมเห็นสังเกตอย่างหนึ่งนะครับคุณจินอาคารเนี้ยใช้เปิดไฟตอนกลางวันน้อยมากเพราะนี่นี่คือเราอยู่ในห้องนี้นี่เราแทบไม่ได้เปิดไฟเลยแล้วก็ในห้องทำงานที่เป็นพื้นที่โล่งเนี่ยไฟก็น้อยมาก
ใช่ ใช่ๆเพราะว่าเราแบบประเทศไทยเนาะแสงแดดเราเยอะเราก็พยายามใช้แสงธรรมชาติให้ได้มากที่สุดโดยการที่เราแบบเออเปิดช่องหน้าต่างทางทิศเหนือเพราะมันเป็น indirect light แล้วก็ทำหลังคาให้มันเอียงๆเพื่อการสะท้อนแสงธรรมชาติลงมาที่โต๊ะทำงาน
อ๋อ บ้านใครที่เป็นหลังคาแบบเพิงหมาแหงนลองไปใช้วิธีที่อาคารนี้เขาใช้ดูดีอะแค่ติดฝ้าเพดานชิดเข้าไป แล้วก็มันเป็น grille กระจายแสงลงมา แสงมันกระทบหลังคาที่มันเอียง แสงสว่างก็ลงมา แล้วก็มีจุดไหนอีก เอ๊ะอันอันนี้อันนี้คืออะไรครับ
Acoustic board อันนี้เป็นการแก้ปัญหา เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีเสียงดังอะไรมากมาย จนเราจะต้องแบบควบคุมเรื่องเสียง แต่ทีนี้กลายเป็นว่าโอ๊ยพอกินข้าวกันเสียงดังมาก เราก็เลยเอา acoustic board
ถ้าเกิดใครที่แบบเพิ่งย้ายเข้าไปในห้องใหม่คอนโดใหม่จะเห็นว่าพอเวลาเราพูดกันเสียงมันจะก้องไปก้องมา
อืม
เพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนพื้นผิวสัมผัสที่มันมันเรียบแล้วมันแข็ง
อืม อืม
เวลาเราใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปเรามีม่านเสียงมันจะ soft ลง แต่เวลาอาคารแบบนี้ที่มันทำไปแล้ว พื้นแข็งผนังแข็งเรียบร้อย แก้อะไรไม่ได้ สิ่งที่จะช่วยได้คือการหาแผ่นพวกแผ่นดูดซับเสียง แล้วก็มาทำให้เป็นพื้นที่ตกแต่งอย่างตัวนี้เขาก็มาทำเป็นติดบนฝ้าเพดาน มีส่วนไหนโชว์ให้ดูอีกไหมครับ อยากดูอีก
ก็มีเครื่องเติมอากาศบริสุทธิ์ เครื่องเติมอากาศบริสุทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วแบบไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่บ้านคอนโดออฟฟิศหรือว่าจนถึงโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ควรจะมีมาถามว่ามันดียังไง มันจะคล้ายๆกับหลักการของ all in one เมื่อกี้ตัวข้างล่าง ก็คือข้างนอกมีฝุ่นใช่ไหมเรากรองฝุ่น ข้างนอกอากาศชื้นใช่ไหมเราเอาความชื้นออก แล้วก็ทำให้มันเย็นแล้วก็จ่ายเข้าไปในอาคาร แต่ทีเนี้ยเนื่องจากปกติจ่ายพวก fresh air พวกนี้มันมีการต้องทำความเย็นแล้วมันก็ต้องใช้พลังงาน จะใช้พลังงานเท่าไหร่ล่ะถึงจะเหมาะสม เราก็เลยใช้พัดลมที่เป็น วี เอส ดี ก็คือสามารถหรี่ได้ แล้วเราก็ติดคาร์บอนไดออกไซด์เซนเซอร์
ปรับ ทีนี้อธิบายให้ทุกคนฟังสิ่งที่ผมทำเหมือนผมพยายามแปลภาษาไทยให้กลายเป็นภาษาไทย
อืม อืม
แต่เอางี้เพราะว่าวิศวกรอธิบาย
อืม อืม
ก็จะอธิบายในเชิงหลักการ แต่ว่าโอเคผมเหมือนวุ้นแปลภาษาแล้วกัน ต้องบอกอย่างนี้ ทุกห้องที่เราใช้งานน่ะและมีคนใช้งาน คนจะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และเมื่อไหร่ที่มีคนใช้งานเยอะๆเยอะๆเยอะไปเรื่อยๆ ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อไหร่ที่สูงเกินค่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งพัน
ใช่ประมาณหนึ่งพัน พี พี เอ็ม
หนึ่งพัน พี พี เอ็ม คนจะเริ่มรู้สึกง่วง สมองตื้อล้า มันคือภาวะของการเริ่มที่จะไม่เรียนรู้อ่ะถ้าอยู่วันเดียวไม่มีปัญหา
อืม
อยู่ทุกวันโง่ขึ้นประตูอะไรครับ
ถูกต้อง <laughs> ช่องชาร์ป ช่องชาร์ป
อ๋อ ช่องชาร์ปคือช่อง service ที่ไม่ว่าจะเป็นอาคารหรือบ้านจะต้องมี แต่มันไม่มีประตูแบบนี้นะ เขาถูกปิดไว้ผู้รับเหมาหรือว่าเจ้าของโครงการเขาปิดไว้ ถามหน่อย ท่อแตกซ่อมยังไง
อืมมันจะซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้ service ไม่ได้
หาไม่เจอด้วยว่าแตกตรงไหน
เราจะต้องทุบไอ้ผนังตรงนั้นออกไปหมดเลย มันก็เลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าช่องชาร์ปหรือเรียกว่าช่อง service และสำคัญที่สุดกับบ้านทุกคนไปเช็คดูเลยนะ ผมการันตีเลยว่าใครอยู่บ้านโครงการเนี่ยไอ้ช่องชาร์ปเนี่ยมันเป็นช่องที่ทะลุไปจนถึงใต้พื้น
ใช่
ลงไปถึงบนดินเลยอ่ะเขามักจะปิดทุกอย่างยกเว้นปิดพื้นช่องชาร์ปแบบนี้มาดู
ผืน
อันนี้คือเขาปิดอย่างเงี้ยดี หนูไม่ขึ้นแมลงไม่ขึ้นไฟไม่ลามรู้หรือเปล่าว่าอาคารทั้งหลายที่บางทีไฟลามเขาไม่ได้ลามในอาคารเขาลามผ่านช่องชาร์ปขึ้นไป ฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบอาคารเวลาจะรับมอบบ้านจะทำอาคารตรวจผู้รับเหมาอ่ะเช็คด้วยว่าช่องชาร์ปปิดปูนแบบนี้ดีหรือเปล่า
อืม
ทำไมคุณจินถึงมาสนใจเทคโนโลยีหรือภาวะความน่าสบายแบบนี้ เชื่อว่านอกจากบริษัทที่คุณจินทำงานเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยที่เราต้องเข้าใจชีวิตเราเราเจออะไรกับมันบ้าง
เออ ใช่ แล้วก็ตอนแรกจริงๆจะตอบว่าก็มันอาชีพเนาะเราก็เลยสนใจแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอะเราก็แบบพอเราศึกษาก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของพวกนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบมันสามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้จะต้องไปลงทุนอะไรมากมายคือจริงๆส่วนตัวเป็นโรคภูมิแพ้ใช่ไหม
อ่าผมก็เป็น
เออคือคนส่วนใหญ่จริงๆเป็นโรคภูมิแพ้แหละคนปัจจุบันอะแล้วเราก็แบบเออเคยอยู่ออฟฟิศเช่าสำนักงานเช่าแต่ก่อน อี ซี ก็ไม่ได้มีตึกของตัวเองเนาะอ่ะมันก็จะมีแบบห้องถ่ายเอกสารซึ่งแบบมันก็มี chemical อะไรแบบเยอะๆแล้วเวลาทุกครั้งที่เราไปห้องถ่ายเอกสารอะเราจะหูอื้อเข้าทีไรก็หูอื้อเราก็เลยไปหาหมอหมอเขาบอกว่าเออเยื่อบุโพรงจมูกอะไรสักอย่างนะมันอักเสบมันก็เลยบวมพอบวมปุ๊บมันก็อุดรูระหว่างที่เชื่อมระหว่างจมูกเรากับหูเสร็จแล้วเราก็ไปขึ้นเครื่องบินแก้วหูฉีกดังปึ๊ดแล้วก็เลือดไหลออกหูเลยเจ็บมาก
อ่าอ่า อ๋อ ใครจะคิดว่าการอยู่ในอาคารทำให้แก้วหูฉีกได้
สาเหตุมันเกิดจากอากาศมันไม่ดีอ่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกอย่างนี้วันหนึ่งอ่ะเราใช้ชีวิต
อืม
outdoor น้อยกว่า indoor นะเราอยู่บ้านก็อยู่ใน indoor อยู่ในออฟฟิศก็อยู่ใน indoor เราเคยสนใจคุณภาพพื้นที่หรืออาคารที่เราอยู่หรือเปล่ารู้หรือเปล่าว่าคนไม่สบายส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกแต่คนที่ไม่สบายส่วนใหญ่เกิดจากสภาพแวดล้อมภายในมันคืออากาศที่เรามองไม่เห็นแต่เราต้องสูดดมมันอยู่ตลอดเวลาเราต้องใช้กับ่มันตลอดเวลาทีนี้ไหนๆเราอยู่ที่ออฟฟิศของ
อืม ใช อืม
อี อี ซี จะไม่พูดถึงพื้นที่ทำงานหรือออฟฟิศก็กระไรอยู่
ใช่
มีความพิเศษแตกต่างจากออฟฟิศอื่นยังไงสิ่งที่ผมเห็นอย่างแรกคือเป็น Open Plan
เราคิดว่าถ้าเกิด Open Plan มันทำให้คนเรามันเจอกันมากขึ้นมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นแล้วมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราคุยกันมากขึ้นเรื่องที่ควรจะทะเลาะมันก็อาจจะไม่ทะเลาะกันเพราะเราเหมือนมี relationship ต่อกัน
แทนที่จะแยกเป็นล็อกๆห้องๆ
อืม
ก๊กใครก๊กมัน
ใช่จนถึงแม้กระทั่งผู้บริหารทั้งหมดอ่ะก็นั่งแบบ low partition คือยืนถ้ายืนขึ้นจากโต๊ะต้องมองเห็นทุกคนได้อยู่ไม่อยู่ทำอะไรอยู่เข้าไปคุยได้ไหมมันก็ solve problem solve
นี่เห็นหมดเลยนะครับใครแอบเล่นเกมอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงคนแอบดู YouTube เห็น
อ่า
อืมอยากจะดูตรงนี้ไหม
อันนี้อันนี้คือคุณเกชาครับ
อ่าใช่อืม
เจ้าของบริษัท อี อี ซี ครับ
เขามารอเล่าให้ฟังอยู่นะเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยจำเขามาพูด
ไม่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 ตามสบาย
อ๋อ คุณคุณจินคือลูกของคุณเกชาบริษัท อีอีซี
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ตู่พ่อครับ
จริงๆบริษัท อี อี ซี เนี่ยผมเชื่อว่าคนในวงการคงจะรู้จักดีแต่ถ้าคนนอกวงการน่ะอาจจะไม่รู้ว่า อี อี ซี ออกแบบโครงการขนาดใหญ่ประเทศไทยอ่ะมีโครงการอะไรบ้างครับ
ครับ โครงการที่โด่งดังอยู่ตอนนี้เป็น Talk of the Town ก็โครงการ The Forestias ครับ
อ่า Forestias ที่บอกว่าป่าในเมือง
วันแบงคอก
พออ่าฮะ
โอ้ นี่ก็กำลังสร้างอยู่อยู่ตรงพระรามสี่นี่ก็โครงการ Mixed Use ที่ใหญ่ที่สุดโครงการหนึ่งของประเทศ
ใช่แล้วก็ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อันใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วย
ก่อนที่ อี อี ซี จะไปออกแบบโครงการให้ใครเนี่ยเราก็เอาอาคารของเราเองนี่แหละเหมือนเรียกว่าเป็นห้องแลบ
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์ทุกอย่างมันมีพัฒนาการมามาตั้งแต่ไหนตอนไหนเขาบอกว่าไอ้นวัตกรรมเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง คือมันหนึ่งเป็น N เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบใหม่แบบสดสด
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างของ อี ซี เนี่ยเราอายุตอนนี้บริษัทก็เกือบจะห้าสิบปีแล้วนะ
ครับ
อืม
ขนาดทำมา ห้าสิบ ปีมีโน้ตฮาวขนาดนี้ก็ยังจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะเทคโนโลยีมันไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ
ครับครับก็เอ่อก็เป็นตัวอย่างคนคนหนึ่งนะที่ทำงานกันมาห้าสิบอายุประมาณเกือบเจ็ดสิบที่เรียกว่าก็ไม่ได้หยุดนิ่งต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
อืม ทีนี้คุณจินจะเล่าเรื่องอะไรครับ
ไอตัวนี้เป็นโถงต้นไม้ที่เราเรียกว่า stack ventilation ข้างล่างเนี่ยเราปลูกต้นไม้ พื้นมันก็จะเย็นมีความชื้นใช่ไหมแล้วข้างบนเนี่ยมันเป็นหลังคาแล้วเราก็ทามันสีดำยังไงสีดำมันดูดความร้อนอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นข้างบนจะร้อน
มันก็ร้อน
ข้างล่างมันก็จะเย็น ลมมันก็จะไหลตามธรรมชาติไหลของมันตลอดเวลา
อ๋อ แสดงว่าพอมันเกิดความ เขาเรียกความหนาแน่นหรือความอะไร
เอออุณหภูมิต่างกันนั่นแหละ
เพราะพอมันเกิดอุณหภูมิต่างกันเนี่ย แล้วข้างล่างมันไม่ได้มีพื้นที่ตรงนี้ มันมีพื้นที่กึ่ง outdoor มันก็จะดูดลมทั้งหมดขึ้นไป
จริงๆพูดถึงความหนาแน่นก็ถูกนะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยความหนาแน่นต่ำอากาศเย็นความหนาแน่นสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นอากาศร้อนมันก็เลยลอยไง
อ่า
แล้วมันก็ลอยไป อากาศนั่นก็มาแทนที่
อ๋อแสดงว่าพอมันเป็นแบบนั้น ต่อให้ผมอยู่เฉยๆ อยู่ที่ข้างล่าง เราจะรู้สึกถึงลมเอื่อยๆตลอด
ใช่
มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ by design
ใช่
เราตั้งใจออกแบบให้เป็นแบบนั้น
ใช่ แล้วเอาธรรมชาติมาใช้ คือหลักการดีไซน์ของ อี อี ซี อ่ะ เราจะพูดเสมอว่าเราอย่าบ้าพลัง เราอย่าอยู่ดีๆก็แบบใส่อุปกรณ์ตุ้ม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 ไป เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาที่เงินลงทุนและค่าไฟ และยังต้องดูแลรักษา maintenance นู่นนี่นั่น เราพยายามอยู่กับธรรมชาติ แล้วเราหยิบธรรมชาติพื้นฐานเนี่ยของไซต์นั้นๆหรือของโครงการนั้นๆออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดก่อน แล้วที่เหลือเราค่อยใช้วิศวกรรมเสริมเข้าไป
สรุปเลยนะวันนี้สิ่งที่ผมเห็นว่าได้ประโยชน์คืออย่างแรก แค่วางอาคารให้ถูกทิศทางแดดทิศทางลม
<laughs> ใช่
ไอเนี้ยประหยัดไฟเต็มๆหรือแม้กระทั่งท่อแอร์ ไอเนี้ยผมจะกลับแบบกลับไปใช้กับออฟฟิศผมเลย รวมไปถึงสำคัญที่สุดความชื้น ภาวะความน่าสบายที่เราไม่เคยรู้เลยว่า อ๋อที่เราไม่สบาย มันไม่ใช่อุณหภูมิห้องไม่เย็นเป็นเรื่องความชื้น
ใช่
วันนี้ผมว่าเราทุกคนก็ได้ประโยชน์จากการมาดูออฟฟิศของ อี อี ซี ละ แต่มันน่าจะมีเรื่องมากกว่านี้ที่ที่เราในฐานะคนใช้งานอาคารควรจะต้องเรียนรู้อะผมสามารถเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้จากไหนอะครับ
จริงๆ พวกที่อยู่ในอาคารของ อี อี ซี อ่ะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะอาคารเล็กๆ มันไม่สามารถแสดงทุกอย่างได้ แต่เราจะมีงาน NovaBuild Expo วันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายนที่ไบเทคบางนา ซึ่งในงานนั้นน่ะเราจะเอา Innovation และความคิดทั้งหมดที่ อี อี ซี เคยพัฒนามากว่า ห้าสิบ ปีอ่ะมาจัดแสดง จะมีนวัตกรรมต่างๆ พร้อมคนมาอธิบาย จะมีคนอย่างจีนอีกอย่างน้อย สิบ คนมายืนตอบคำถาม บ้านของคุณจะสามารถปรับปรุงได้ยังไงทำให้ดีขึ้นได้ยังไง รวมถึงคอร์สหลักสูตรสัมมนา หรือว่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจที่เราจะเอาขึ้น professional stage มันจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่เรายืนยันว่าเราพูดภาษาคน
เสียตังค์ไหมครับ
ไม่เสียฟรีตลอดงาน
ใส่ใจเรื่องพวกนี้ไว้บางทีการสร้างประสบการณ์ที่ดี อาจจะไม่ใช่แค่การทำอาหารดี หรือบริการดี แต่การออกแบบอาคารให้เขาได้มาอยู่มาใช้ชีวิต ให้เขาได้รู้สึกสบาย อาจจะสร้างประสบการณ์อีกแบบหนึ่งที่เจ้าอื่นทำไม่ได้แบบเราก็ได้ ฉะนั้นมาเปิดใจ เรียนรู้กัน ก็ฉะนั้นฝากงาน Nova Build ด้วยนะครับ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน จะดีมากเลยถ้าเรา pre-register ไว้ก่อน เพราะว่าเขาจะได้รู้จำนวนคน แล้วก็อาจจะมีสิทธิพิเศษอะไรสำหรับคนที่ลงทะเบียนก่อน แล้วก็ผมจะขึ้นเวทีบรรยายในงานด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน แล้วเราไปเรียนรู้ด้วยกัน ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Torpenguin ด้วยครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาเจอกัน